สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมานั่งพูดคุยถึงเรื่องหุ่น Develop นะครับ SSR ตัวที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้กันนะครับ จากด่าน Main Stage นะครับของภาค Mobile Suit Gundam Char Counterattack นะ แล้วก็ Mobile Suit Gundam Seed Destiny นั่นเองนะครับว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจที่ควรจะปั้นนะครับ แล้วตัวไหนที่ยังไม่ต้องรีบปั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวมาค่อยๆไล่ดูไปทีละตัวกันนะสำหรับตัวแรกนะครับ แน่นอนขอเป็นตัวที่ ดูทรงจะดีสุดนะ <laughs> ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสายโจมนะ ตัวไนติงเกลนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดูมีทรงสุดนะครับ เพราะว่ามันมีอาวุธที่ค่อนข้างแรงนะครับ เนี่ยอาวุธ Funnel แล้วก็อาวุธ Large Mega Beam Rifle Focus นะครับ ความแรง 5,520 นะครับ ที่เลเวล 5 นะ แล้วก็ถ้าเกิด HP เหลือน้อยจะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันคือ Funnel นะครับ Critical Damage 20% ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มีอาวุธ map อีกนะครับ ตัวเนี้ยผมมองว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุตินะ เกิดแบบว่าบันไดเขาคิดอะไรแปลกๆแบบจัด ไอในส่วนของ mission นะครับ หุ่นสร้างขึ้นมาเนี่ย <laughs> นะครับ เผลอๆตัวเนี้ย อาจจะได้สร้างมาใช้กันหลายตัวนะครับ คิดถึง Eternal Road Expert 5 นะครับ Expert 5 นี่แบบโอ้โหอย่างเหนื่อยใช่ไหม <laughs> ต้องมีตัวสแปมนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีกิจกรรมที่ใช้ของหุ่นภาคนี้ นะครับ ซึ่งมันอาจจะออกมาเพราะว่าตัวตู้กาชามันออกมาเป็นตัวที่มี map ใช่ไหมมันอาจจะได้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ เป็นตัวที่ควรจะโฟกัสปั้นติดไว้ อย่างน้อยๆก็ต้องติดไว้สักตัวหนึ่งอ่ะ ก่อนนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยใครที่สุ่ม High New นะครับ อย่างของผมเนี่ยสุ่ม High New ใช่ป่ะ ก็ผ่าน Eternal Road Expert 6 ได้ด้วย High New นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันมี เงื่อนไขขึ้นมาอย่างเงื่อนไขหุ่น 10 ตัวไม่ตายเลยนะครับ เราต้องเคลียร์ไอ้ตัวโล่ทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็คือ Alpha Argil นะครับ ตัวนี้น่าจะต้องปั้นออกมาเพื่อใช้งานเพื่อช่วยกันทำ damage ในการจัดการตัว Alpha Argil นะครับตัวนี้นะถือว่าน่าสนใจนะครับ มีพลังงานเหลือก็รีบไปฟาร์มของนะ เพราะว่ามัน drop ค่อนข้างยากนะครับ มันจะอยู่ในด่าน Hard 3นะครับ ด่านเดียวกับไอตัว High New นะครับเพียงแต่ว่า เท่าที่ผมพยายามไปเล่นมานะ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะ drop แต่ High New ซะเยอะนะครับนี่ High New ผมได้มา 12 แล้วนะ ส่วนตัวนี้ผมเพิ่งได้มา 8 นะครับ ก็ขาดอีกอันเดียวนะ <laughs> ขาดอีกอันเดียวเพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้ต้องใช้เวลาในการหานิดนึงนะ Develop Material CCA นะครับเดี๋ยวถ้าครบก็ค่อยมาอัดดาวขึ้นนะครับ จริงๆใช้เฟืองก็ได้แต่ว่าดูแล้วน่าเสียดายอ่ะนะเอาไว้ปั้นตัวกาชาดีๆดีกว่า นะครับตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาคราวนี้ไปดูเป็นตัวนี้บ้าง ตัวโล่นะครับ ตัวโล่ ไฮนิวกันดั้มตัวโล่ SNR นะครับ ตัวนี้ ผมมองว่า เดี๋ยวน่าจะมีบทบาทใน Master League นะ ถ้าเกิดเขาทำ tag มาตรงของหุ่นตัวนี้นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้ นะครับ มันจะอยู่ใน tag ของไซโคมิลนะครับ New Type Machine แล้วก็ Touch at Nail ถ้า Master League มาเนี่ย ตัวนี้อาจจะมีบทบาทนะครับ แล้วก็กรณีที่เอาไว้เล่นหุ่นสร้างแล้วไม่ตายอะไรแบบนี้นะครับ พวก Quest Mission เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะมีผลเยอะนะครับ เพราะว่า ตัวหุ่นตัวนี้มันมี ability ในการ ต้าน beam ระยะไกลนะครับ 40% แล้วถ้าโดดออกมารับนี่ ลด damage ไปอีก 20 นะครับ ถือว่าลด damage ไปได้เยอะนะ แถมตัวมันนะครับ มี Hyper Mega Bazooka Launcher เป็น map ด้วยนะครับ นะถือว่าดีเลย แล้วก็ Fin Funnel เนี่ยก็ช่วยลด Special Weapon Power นะครับของศัตรูได้นะครับ ก็คือเอาไว้กันพวก New Type ด้วยกันเอง นะครับ อันนี้ ลด damage ของพวก Funnel นะ อาจจะ work ก็ได้นะ กัน special นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใน Master League จะมีการประยุกต์มาใช้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าปั้นนะ ผมมองว่าตัวนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันนะ ผมมองว่ายังไงก็ต้องมีทีมที่ทีมงานก็เซตไว้เหมือนคราวที่แล้วที่เป็นตัวโล่นะครับ SP ปลด SP 100 มาตัวนี้ ได้เจอแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดเขาทำ tag มาลง 3 ตัวนี้ ซึ่งมันมีโอกาสนะ ผมมองว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้าที่จะมาถึงมันมีโอกาสจะออกเป็น tag ไม่ไซโคมิลก็ New Type Machine อะไรนี่แหละ นะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะโดนตัวนี้นะคือถ้าโดนตัวนี้จะโดดเด่นขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราก็ปั้นเตรียมไว้ก่อนแค่แบบ 93 ดาวแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดตัวโล่ไม่พอค่อยมาปลดเพิ่มกันทีหลังนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นนะครับ เป็นอันดับ2ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาผมมองว่าเป็นไอ้นี่นะ ซาซาบี้นะครับซาซาบี้ตัวนี้ ตัว support นะครับ ตัวนี้ถือว่าช่วยได้เยอะนะ เพราะว่าอาวุธมันค่อนข้างไกลนะครับ เอาไปเล่นได้หลายด่านด้วย นะครับ นอกจาก Eternal Road Expert 6 นะ Expert 1 ก็น่าจะได้นะครับ ตัวเนี้ย ใช่ป่ะ ถือว่าเป็นตัว debuff นะครับ แล้วก็จริงๆ มาลงไอ้นี่ได้ด้วยนะ <laughs> Rival ได้ด้วยนะครับ Expert 5 ได้ด้วยนะ แล้วก็ tag มันค่อนข้างเยอะนะครับ Psycho Mill ใช่ป่ะ Lightning Fast นะครับ แต่เสียดายไม่เป็น New Type Machine ซะอย่างนั้น <laughs> นะ แต่ว่ามันเอาไว้เล่นในส่วนของพวกด่าน Eternal Road นะครับ ได้อยู่ ตัวนี้จำเป็นต้องใช้ผมมองเลย เพราะว่ามันเดินได้ 5 ช่อง แล้วยิงได้ 5 ช่องนะครับ การที่มันเข้าไป debuff เนี่ย นะด้วย funnel ทำให้โดน special แรงขึ้นตรงนี้ ช่วยได้เยอะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีนูกันดั้มนะครับ ตัว support ตัวธรรมดานิวกันดั้มธรรมดานะตัวนี้น่าจะมาทดแทนได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้แทนได้ทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวสร้างนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวแค่สาย sup นะสาย sup ส่วนมาก ก็ไม่ควรจะไปปลดร้อยมันนะครับ เพราะว่า <laughs> มันไม่ได้แรงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเล่นใน Master League ก็จะปลดแทงใช่ไหมถ้าเล่นใน ด่าน Eternal Road หรือว่าเอามาทำ damage นะครับ พวกเงื่อนไขพิเศษก็จะปลดตัวไอ้นี่กัน รวมถึงลง Master League นะก็จะปลดตัวโจมกันนะครับ ส่วนตัว sup ไม่มีใครก็ปลดลอยนะ <laughs> นะโอเคนะครับ ตัวนี้นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ New Gundam ตัวนี้ผมมองว่า คือเรื่อง ability การโจมตี มันยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันมีอาวุธ 5 ช่องนะครับ เราสามารถประยุกต์เล่นได้นะอาจจะให้คนขับที่เป็นสาย sup มา เพื่อให้มายิงได้ 2 ครั้งนะครับใช่ป่ะยิงธรรมดาทีหนึ่งแล้วก็ sup อีกทีหนึ่งได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากลางๆนะกลางๆ ก็ยังไม่ได้สุดอะไรนะครับ ส่วนตัวแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ของภาค Mobile Suit Gundam Char Counterattack นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Alpha RGU นะครับ ตัวโล่ SNR นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเก่งนะครับ คือปั้นมาใช้เนี่ยคือเพื่อปลดล็อกเท่านั้นนะครับ ปลดล็อกเงื่อนไข Develop นะ เพื่อไปปลดล็อกตัว Beta RGU นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ อันนี้ผมก็กะว่าเอาไว้ประมาณนี้แหละ <laughs> คงไม่ได้ไป up level หรือว่าอัพดาวเพิ่มนะครับ อย่างมากก็อาจจะเอามา up level เพิ่มเพื่อลงในด่าน Eternal Road Expert 6 นะครับ เงื่อนไขที่ไม่มีหุ่นตายนะครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ปั้นดาวนะครับ แล้วถ้าเกิดจริงๆอ่ะ ผมว่าไปปั้นตัวไฮนิวตัวโล่มาอีกสักตัวหนึ่งคือเป็น 3 ดาวสักตัวหนึ่งแล้วก็0ดาวอีกตัวหนึ่งมันยังดูเก่งกว่าตัวนี้เลยนะ เพราะตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าช่องเดินมันจะเยอะแทงได้ไกลนะ แต่ว่ามันเป็นหุ่นใหญ่นะครับ แถมไม่มี mechanic ในการป้องกันนะครับ มันมีกัน beam 20%เองนะ น้อยนะครับ มีเลือดเยอะแต่ว่าก็เท่านั้นนะครับ อาวุธไกลอยู่นะ ใช้ได้ตรงอาวุธนะครับ แต่ว่าก็เหมือนกับไฮนิวนะครับ ก็เลยไม่ได้เด่นกว่านะครับ ตัวนี้มองว่าไม่ค่อยน่าปั้นเลยนะครับ เนี่ยเทียบกับไฮนิวนะไฮนิวมันดูดีกว่าเยอะนะครับ มันจะเสียแค่อาวุธไฮนิวมัน 4 ช่องเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนมากใน Eternal Road Expert มันก็ไม่ได้ไป decrease damage อยู่แล้วนะครับ ของ Expert 6อะนะครับ มันไม่ได้ลด damage ของบอสเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเน้นเรื่องการป้องกันของ High New น่าจะ work กว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ CC อ๋อยังมีอีกตัวหนึ่งสินะในส่วนของตัว Ultimate Unit นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอดูเป็นขั้นที่ 1 UR แล้วกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มันจะมีปืนไกลขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ปืนมันถือว่าดีเลยนะ Hyper Mega Particle Cannon นะครับ ยิงได้ 4-5 ช่องนะครับ ยิงได้ 4-5 ช่อง แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับ โดน beam อาวุธ beam แรงขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ จริงๆ ถ้าเกิดเอามาปั้นเพื่อจะช่วย debuff ตอนสู้กับบอสนะครับ ใน Eternal Road ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าเอาไปลงที่อื่นน่าจะยากนะ เนื่องด้วยการจำกัดพื้นที่มันนะครับ แล้วก็ความเทอะทะของมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามี High New หลาย ๆ ดาวแล้วอาจจะไม่ต้องปั้นตัวนี้นะ แต่ถ้าไม่มีนะครับ อาจจะต้องปั้นนะครับ อาจจะต้องปลดมาล้านหนึ่งเพื่อทำ damage แทนนะ คล้ายๆ กรณีของไอเนี่ยตัวเซต้า TP2 นะครับ คือถ้ามันมีเงื่อนไขที่ต้องใช้ค่อยค่อยสร้างนะครับ ตัวนี้นะยังไม่ต้องรีบสร้างนะครับ คือมันใช้ได้แหละ แต่ว่าใช้ได้แค่ไม่กี่ด่านแล้วก็มันเปลืองงบนะครับทีนี้มาดูในฝั่งของ Seed Destiny บ้างนะครับขอดูเป็นตัวโจมก่อนเลยนะ Legend Gundam นะครับ หรือว่า Legend นะLegend Gundam นะครับ ก็อาวุธเป็น Dragoon System นะครับ ถือว่าแรงอยู่นะ มี critical damage ด้วยนะครับ อัพเต็มนี่คือแรงเลยนะ แต่ว่ามันก็ยิงแค่ 4 ช่องนะครับ แถม ability ของหุ่นนะมันก็ไม่ได้เน้นไปทางโจมตีสักเท่าไหร่นะครับ มันกลายเป็นไอเนี่ย EN Recovery ซะอย่างนั้น 5%ทุก turn ใช่ป่ะ แล้วก็ลด damage นะครับ ลด damage ที่ได้รับนะ ลด damage กายภาพ 30%นะครับ ก็คือมันแรงแต่ว่ามันแรงไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีเงื่อนไขของ Eternal Road Expert ตัวใหม่มาที่ต้องใช้หุ่นของภาคนี้ก็ยังไม่ต้องรีบปั้นนะครับ เพราะว่าปั้นมาตอนนี้รู้สึกว่าจะลงได้แค่ในส่วนของ Eternal Road Expert 2 กับ 3 อ่ะแต่ว่ามันลงซาฟได้นะครับ มันเป็นหุ่นซาฟนะครับ แล้วก็อยู่ One Shot Killer นะครับ ใครที่ยังไม่ผ่านเงื่อนไขของหุ่นซาฟล้วนๆนะครับ ตัวนี้ถ้าปั้นมาหลาย ๆ ตัวผมว่าผ่านง่ายเลยครับ ผ่านในตัว mission ง่ายเลยนะครับซาฟนะใช้ยาน One Shot Killer ผ่านสบายนะครับ ผ่านสบายเลยแหละนะครับเพียงแต่ว่าของที่ใช้ในการสร้างมันนะครับ เหรียญนะ <laughs> ตัวละ 63 นะครับ แล้วระหว่างที่เรากำลังสร้างหุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่ อีกซีรีส์หนึ่งอยู่นะ CCA นะครับ เรายังไม่มีเวลามาหาเหรียญตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรีบนะครับ ไว้เดี๋ยวอยากจะผ่านเอาไอ้ตัวฉายาของซาฟนะครับ ค่อยมาเล่นก็ได้นะครับ เนี่ยพวกหุ่นซาฟนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ใครที่ปั้นบางตัวไปแล้วนะครับ อย่างชื่ออะไรนะศิวะหรือเปล่าศิวาตัวเนี้ยหลาย ๆ ตัวเขาก็จะผ่านกันแล้วนะคูไอซ์แอสซาชิวะนะครับแล้วก็คนที่มีพวกตัวอย่างเงี้ยนะครับ หรือตัวอื่นๆนะที่มันเป็นทีมซาฟนะครับ ส่วนมากปั้นก็จะผ่านนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ปั้นนะเนี่ยอย่าง Legend นะครับ อย่าง Destiny Impulse ใช่ป่ะ ตัวที่ได้จากกิจกรรมนะครับ หรือว่าตัวตุ๊กตาชาใหม่แล้วก็พวกแก๊งซาคุเนี่ยนะ พวกนี้ก็เป็นซาฟหมดนะครับ ก็น่าจะผ่านสบายนะครับ โอเค ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะ แต่ยังไม่ต้องรีบนะครับ เพราะของรางวัลเป็นแค่ฉายานะ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวแทงนะครับ Destiny Gundam ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าดีเลยนะครับ น่าปั้นน่าปั้น น่าปั้นสุดของฝั่ง สี Destiny แล้ว เพราะว่ามันมีการกายภาพ 30% นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็หุ่นนะครับ มันอยู่ใน tag ของ Lightning Fast นะครับ แล้วก็อยู่ซับด้วย ลงใน Eternal Road Expert ได้นะครับ อาจจะเอาไปลงในส่วนของไอ้นี่ได้ด้วย Master League ถ้าเกิดมันมีแท็ก Lightning Fast เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ มี mechanic การป้องกัน 20% นะครับ แล้วก็มีการกายภาพ 30 นะ เวลาไปเจอทีมที่ตีกายภาพนะครับ อย่างพวกซาคุนะซาคุ To the Origin นะครับ มันก็จะกันได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ต้องรีบปั้น ถือว่าดีแต่ว่ายังไม่รู้จะใช้ตอนไหนนะครับ รอให้เขาประกาศออกมาก่อนว่า Master League เนี่ยอยู่ใน tag ไหนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว debuff Destroy Gundam นะครับ Destroy Gundam นะครับก็จะมี barrage นะครับที่ทำให้โดน special แรงขึ้นนะ แต่ว่าอาวุธจะเป็น 4 ช่องนะครับ ความแรงถือว่าใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าหุ่นตัวเนี้ยมันยิงแค่ 4 ช่องนะครับ แล้วเดิน 4 ช่องแถมตัวมันใหญ่นะครับ อ๋อมันเป็นหุ่นแปลงร่างนะโทษที มันเป็นหุ่นแปลงร่างนะครับ ถึงแปลงร่างไปก็ยังเดิน 4 ช่องเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแทบไม่ต่างทำพอแปลงร่างเนี่ย ไอตัวอาวุธ debuff ไม่มีอีกนะครับ <laughs> นะ จะเป็นอาวุธ map อย่างเดียวนะครับ ลด def ได้นะครับ ถ้าถามว่าเอาไปใช้อะไรได้ ยังมองไม่ถูกเลยนะ เพราะว่า เนี่ยมันไม่ใช่ sup ด้วยนะ ใช่ป่ะนะครับ แล้วมันอยู่ unstoppable นะครับ ซึ่งแท็กหุ่นมันก็ยังไม่ค่อยมีบังคับให้ใช้ unstoppable สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็น Large Machine นะตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าปั้นนะครับ ยังไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งกับมันเลยแหละนะครับ ไว้รอให้มันจำเป็นก่อนค่อยไปยุ่งกับมันอีกทีหนึ่งนะคล้ายๆตัว Alpha Agile นะครับ พวกหุ่นใหญ่รอบนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย <laughs> มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหุ่นระดับ SSR นะครับ แล้วก็มีตัว UR Ultimate Unit ตัวหนึ่งติดมาก็คือ Beta Agile นะ ที่เข้ามาใน patch นี้นะครับ แล้วน่าปั้นนะครับ ตัวไหนน่าปั้น ตัวไหนไม่น่าปั้นนะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบเท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ